ยังไม่เข้ามาไม่มีใครเข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวตรง เออ ตรงไหนเนี่ย บันไดหรืออะไร
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
A bomb has been located by Op.
เจ็บมาก ดูได้ไหม
One friendly remaining.
อ่า โดนอีกแล้วหลังเข้า
Op four eliminated. Mission successful.
เฮ้ยผมยิงไปโดนตัวข้างนอกจริงด้วย
สวยสวย
<laughs> ตัวที่กำลังเผากำแพงอยู่ นึกว่าจะยิงไม่โดนแล้ว
ถ้าเมื่อกี้ไม่ตายกันพี่ก็คุมโดรนอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะมันมองทะลุสโมกได้
ตัวอะไรอ่ะอ๋อโดนนะ
โดน
ไม่พี่
อ่า กล้องพี่ พี่ขอโทษแล้วกัน
เอ พีไอก็ได้
เออ อีวิลไอ รอยิงเลยอ่ะ เพราะว่าพี่ว่าแม่งน่าจะต้องโดดมา
อยากได้ลุงอ่ะตรงเนี้ย เออสวย จะได้เล่นบาคิลี่
มหกรรมกล้องแห่งชาติ
<laughs>
กล้องห้าตัวเลย คิดดู
นี่ก็เอาไปไว้ตรง เอ่อประตูพัง
อืม
ไม่ต้องไว้ตรงนั้นก็ได้แต่ก็เอาไว้ก็ดีแล้วก็เอาไว้ทางตรงทางเข้าบันไดอะพี่
Secure the bombs.
บันไดฝั่ง ฝั่งนู้นอะ
นำนำนำมาดินำมาดิ
เออนั่นแหละนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาไปตรงนึง
ผิดตรงไหนที่มันพังได้ยากๆมั้งวะ เนี่ย ขอลองหน่อย โอเค ได้
Op four has located a bomb.
Camera active. Jammer. Barbed wire going up.
Op four, last operator standing. Op four eliminated. Mission successful.
ไม่แบบนี้มันง่ายวะ
นั่นดิ เข้ามาแล้ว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  เฮ้ยสวยกลับไปดูกล้อง bedroom bedroom bro
สอง น่าจะทางซ้าย น่าจะมีคนเฝ้าทางซ้ายมั้ง
เจ็บเจ็บเจ็บ สวย
Op four eliminated. Mission successful.
ตื้อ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 
จะพี่จะเล่นฮิปานะ
ให้พี่เลือกแทชเชอร์กับฮิบานะเหรอ
พื้นที่ก่อสร้าง
ทำไมต้องไปพื้นที่ก่อสร้าง
ผมจะไปตูทาง
ให้พี่เอาแทชเชอร์ไปเหรอ
ของพี่เทเช่ ไม่ไม่ควรเอาไปเทเช่ไปแล้ว
ใครเอาแทชเชอร์ไป มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อระเบิดแฟลชกับ smoke แล้วก็ปืน
<laughs> กูต้องเล่นคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
โอเค นี่แหละ อืม ไม่มึงต้องไปกับแทชเชอร์
พี่ต้องไป
แกก็ไป
ไม่ผมจะไปอีกทางหนึ่งไงก็ปล่อยให้พี่ไป
ไปข้างหลังอ่ะ
ไม่ไม่ไป
อ้าว
<laughs> เอ้ยนี่ไงพี่โล่โล่งแล้วทำไมพี่ไม่เล่นโล่อะ
ให้กูเล่นโล่ละ เดี๋ยวก็ชิบหายกันยกทีมหรอกเดี๋ยวก็พากันตายว่ากันโดนว่า
เดี๋ยวผมเล่นโล่ให้เองไม่ต้องห่วง
We need to locate a bomb.
เราจะมาด้วยกัน
อืม เราจะบรรลัยไปด้วยกันเนี่ย
ลืมเพิ่มเสียงมัน
Bomb's location and defuse it.
ของผมของผม
ฟันโคด้วยไหมมันมีภารกิจต้องฆ่าคนด้วยมีดอ่ะ ด้วยเมลีอ่ะ
ถ้าฟันได้ผมฟันไปละ
อืม ทำไมไม่เปิดกว้างเลยอ่ะ
เอาตรงนั้นก่อน
ส่องบันไดแล้วกัน
You must recover the defuser.
พี่เอาควันมานะ
The defuser is now secured.
ไม่ได้เอาสโมกเอาพี่เอาควันมาไม่ได้เอาแฟลชมา พวกยิงมาพวกเราหรือใครวะ
นายใช่พวกเรา รอไปหนึ่งรอไปหนึ่งเฝ้าผมหน่อย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่หลัง
อืม เออ
ได้ไหมสโมกสโมกหน่อย
โดนละ
เออ ผมระวังขวา
พี่ดูประตูใหญ่อะ
มีมิล่า
ไม่เห็นละ
Fifteen seconds remaining. Ten seconds left.
โอ้
The defuser has been recovered. Op four neutralized.
สวย
Mission successful.
พร้อมกันเลยโค
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ชีด คือพี่จะพี่จะไม่ไปดูประตูนั้นเลยถ้ามันไม่โยนเข็มพิษมา
<laughs>
โชคดีชะมัด คิดว่าอยู่ตรงทางยาวตรงนู้นตรงแถวพวกกองเตียง
อืมผมก็คิดว่าตรงนั้น
เออสองตัวอะไรเงี้ย
แต่ผมโดนเข้าไปผมไม่รอดไอ้ผมผมรอดผมก็เลยโอเคครับไปเช็คไปจกมิล่า
อืม แล้วพวกเป็นอะไรวะน่ะ
<laughs> เหงา
ลืมเรื่องตัวละคร What the fuck <laughs> กูได้เล่นโล่แล้ว
แม่
กินน้ำอยู่ก้มลงไปกินน้ำมันคนไทยนี่ว่ะ
เฮ้ยไอชื่อคนนี้แม่งโคตรโคตรคุ้นเลยอะ
เหรอ
ซาซาโอเคน่าจะคนไทยอะว่า
อืมมีซ่าที่คนไทยแน่ๆนายเจ้าเหี้ยอะไรนะ
ทำไมต้องเป็นซาซาเปิดหัว
เสียงอะ
ฝรั่งอ่านมันต้อง เป็นอะไรซา
Need to use your drone to locate a bomb.
ซา
เออซาซา
<laughs>
เสียงฝนตกเงี้ย โลเล่นยังไงวะโค
ที่ต้อง ไปกับเพื่อน ไปประตูไอ้หน้าต่างหน้าต่างใหญ่ไปหน้าต่างใหญ่
ไม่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 เพื่อนเพื่อนนะต้องมากับกู
พี่ต้องไปหน้าต่างใหญ่ไปดู
ดันในทางบันไดทางขึ้นไม่ได้เหรอ
ไปหน้าต่างใหญ่จะคุ้มกว่าเพราะว่าจะได้ดูให้ด้วยเพื่อนด้วยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วก็ mark จุดต่อแค่นั้นแหละ
โอเคหลักๆคือพยายามอย่าตายก่อนเพื่อว่าจะได้ดันเข้าไปข้างใน
อืม รออยู่แบบ
อ๋อมีมิ้ว
Insertion in ten seconds.
นานๆหน่อย
มีมิ้ว โดนทิ้ง ไปติดแล้ว
Five seconds before insertion. A bomb must be located and defused.
แล้วพี่มาเกิดกับผม
ไม่ทันแล้วโค
<laughs>
คือถ้าสุ่มเป็นโล่แฟลชจะดีใจกว่านี้เพราะว่าตอนวิ่งพี่ไม่ต้องกังวลมาก ไอ้นี่แม่งวิ่งแล้วแม่งเก็บโล่
เออ แต่ตอนกลางโลกเต็มดี
มันก็ดีอ่ะ
You have located a bomb.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน อยู่เนี่ยมีอยู่เนี่ย มีอยู่ห้องไอ้เนี่ยตรง
Is online and active.
อยู่นี่ตัวหนึ่งมีอยู่นี่ตัวหนึ่ง เห็นชัดๆเลยโค
One op four remaining.
อยู่นี่มาอยู่นี่
มิวไหม
มาอยู่นี่อยู่นี่
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกำลังไปกำลังไป
สวย
Op four neutralized.
จริงๆว่าจะเอามีดมาฟัน
Successful.
โล่แม่งโคตรมีประโยชน์เลย เป็นการเล่นโล่ที่ประสบความสำเร็จครั้งแรก
Fifteen seconds remaining. The defuser has been secured. Ten seconds remaining.
พวกเฝ้าให้หน่อยเฝ้าหน่อย
The defuser is no longer in your possession.
อุ๊ยอ๋อมันมีสองตัวเหรอ
Friendly, last operator standing. Now secured.
วางวาง วางวางวางกด
One op four remaining.
F
อ่า
Time limit reached.
กะจะไปหลบที่ปลอดภัยกว่านี้โอ้แม่งอยู่นี่
ไม่ต้อง ต้องนึกว่ามันมีตัวเดียว
พี่อะได้ยินเสียง
เห็นข้างบนมันเห็นผมเห็นข้างบนน่ะมีตัวเดียวเว้ยไอ
อืม
อ่าบนป้ายที่บอกอะ มันเรืองแสงอยู่ตัวเดียวที่ผมเห็น อะไรวะ มือโคตรสั่นอะจบเกมนี้พอก่อนนะ
อ้าว
พอไปกินข้าวแป๊บนึง
ไวจังวะ
มือมันสั่นมากแต่มันก็เล่นได้แต่มันก็มือสั่น
อ่า อือฮึ
แล้วรอรอจบเกมนี้ก่อนว่าจะจะไหวไหม
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเคโอเค พี่เข้าใจโค พี่เคยเป็น หิวข้าวแล้วมือสั่น โดยโดยเฉพาะถ้าไม่ได้กินข้าวเช้ามานี่แย่เลยอะ
อืม
โคตรแย่อะ
คือก็เช้าขอแค่กินแต่ข้าวเที่ยงไม่เป็นไร
Bomb location compromised. Plan accordingly.
แต่ผมไม่ได้กินนะข้าวเช้าข้าวเที่ยง
โคตรอยากออกไปตรงนี้เลยแล้วไปวางแถบอะ
อยู่ในหัว ผมก็คิดว่าทำไมกูไม่เล่นมิววะ
Down to ten seconds.
ทำไมกันนะ
กูมีมิวนี่หว่า
Five seconds to insertion.
เออ
Bomb located by Op four.
พวกเจาะนี่มา ตายหนึ่ง
โอ้โหเชี่ยกูก็ว่าเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กว่ะ กูก็หาตั้งนานไอ้สัตว์ไอ้นอนอยู่นี้ ว่า ผมไม่ไหวจริงๆว่ะพี่ ตรงนั้นตาย ไม่รู้ว่ามีอีกไหม
Op four, last stop standing.
ระวังหน้าต่างนะ ผมดูบันไดฝั่งนี้ให้อยู่
Op four eliminated.
เออ
Mission successful.
ฮะ
ฮะ เอ๊ะ
มึงยิงอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ไม่ใช่ว่าพอจบเกมนี้ปุ๊บเนื่องจากเพื่อนร่วมทีมของคุณถูกรายงานว่าใช้โปร เราจะหักลบแต้มคุณเงี้ยเหรอ เอากูอย่างงี้อีกแล้ว
ไม่เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนจากลดแต้มเป็นไม่ได้แต้มตรงนั้นแทนก็ได้กูไม่ว่าอะไรแต่อย่าลดแต้มกูแล้วลดมันลดเยอะกว่าตอนเพิ่มไง
มึงไม่ต้อง เออ
พากูตกแรงไปเลยตอนนั้นอะโอ้โหแย่เลยกำลังจะขึ้นแล้วอะ ยังรู้สึก อยากด่าอยู่ไปซ้อมไม่หาย
เครียดแค้นเหลือเกิน
เครียดแค้น ห้องไหนวะ
อ่ะจริงดิกูอีกแล้วเออ
ใช่แล้วโค
เออ
ได้แล้ว มีป่ะไม่รู้ มีตัวมีตัวมีตัว อยู่ตรงเครื่องซักผ้า ตายตายตาย
ไม่ทันวะ
ฮะ โดนอยู่ไหนวะ
โอ
Friendly, last operator standing.
้ เอช มีอีกแล้วนะ นั่นแหละฝั่งนั้นไม่ไม่ฝั่งซ้าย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 
ฟาก
All friendlies were eliminated.
สะบัดเป้าเกิน
Mission failure.
ถ้าไม่เกินเมื่อกี้โดนหัวพอดีอะ
ผม ผมต้องปรับความเร็ว ต้องเพิ่มขึ้นสักหนึ่งหรือสอง
สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์ยากไปไปไกลเกินเกินเยอะเลย จอไหน
ไม่ต้องละ นอแมสอยู่ฝั่งนี้ นอแมสหรือหญิงอ้วนวะ หญิงอ้วนนี่วะ
โอ้ยพวกเจาะรูอยู่
Op four has located a bomb. You know what to do.
มีห้องนี้ มีห้อง ตายหนึ่งมีตัว
Op four has located a bomb. Op four has placed a defuser near a bomb.
ออกแล้ว
Destroy it. One friendly operator remaining.
โอ้ ยข้างนอกหน้าต่างมันระเบียง ทางขวาทางซ้ายทางซ้าย แล้วก็นอกหน้าต่างฝั่ง
Op four, last stop standing.
นี้ bomb bomb defuse bomb defuse bomb
Defuser located. Disable it.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ซ้าย defuse
เฮ้ย
Friendly
หัวใจจะวาย
Mission successful.
พี่สิบเอ็ดคิว เฮ้ย
ยำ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  ไง ว้าว วันนี้เป็นวันที่ดี
ว้าว ผมกินข้าวก่อนนิดนึง
เฮ้ยเหลืออีก
เดี๋ยวมันจะเป็นวันที่ดีของผม
Tango in our way. First floor.
โล่โล่โล่ หัวหนึ่ง โล่อยู่เนี่ย
ผมมองโลอยู่ผมมองโลอยู่ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อย
อืม
ดูดู
พี่ดูโดนพี่ดูโดนให้แป๊บนึงไม่ไม่คือคือมึงอะดูนี่เดี๋ยวกูจะดูโดน
พี่ดูฝั่งนู้นไป โอเคพี่ เดี๋ยวเออ พี่พี่ยิงโยนพี่พี่ยิงโดนไป
ไม่งั้นพี่ก็ต้องย้ายโดนแป๊บนึง แป๊บนึงนะ คุยไว้นะ
ดูอยู่
อืมดูไปดูไป ยิงละ
เอาอีกรอบ
อืมโดนละ reload อยู่แป๊บนึง มันอยู่ตัวเดียว ต้องบอกลมลมอยู่ไหนวะ
หลังเข้าหลังเข้า
ระเบิดลูกเกี้ยง
โอ้ยโอ้โหห้องเล็ก
เฮ้ย
เวน เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันนอนอยู่นี่
Friendly operator remaining. Mission failed. All friendlies were eliminated.
ไม่มีใครดูเลยจ้ะ มีล่ากู ไม่เราแพ้ได้ยังไงอ่ะ